ตามที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้ส่งหนังสือเตือนเรื่องการเลือกตั้งสมาคม ว่าต้องปราศจากการแทรกแซงต่างๆ ซึ่งในกรณีดังกล่าวหากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถูกแบนจะมีผลกระทบอะไรบ้างวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่า ขอเอามาบอกทีละข้อทีละข้อเลยนะครับ เริ่มจากข้อแรก สมาคมฟุตบอลจะเสียสิทธิ์การเป็นสมาชิกของฟีฟ่าและก็ถูกถอดออกจากการแข่งขันที่ฟีฟ่ารับรองทุกรายการไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลชาย ฟุตบอลหญิง ฟุตซอล และฟุตบอลชายหาด ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่กำลังลงแข่งขันอยู่ เราจะถูกปรับแผนในโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือทั้งหมดทันทีและจะไม่มีสิทธิ์ลงแข่งขันในเกมที่เหลือด้วย โอ้โห โหดจริง ข้อ 2 สมาคมจะไม่ได้รับอนุญาตให้จัดการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติทั้งในระดับทีมชาติรวมถึงสโมสรทุกระดับ นั่นหมายความว่าถ้าหากเราโดนแบนจริง เราไม่สามารถเชิญต่างประเทศมาเตะบอลได้เลยนะครับเนี่ย 3. นอกจากทีมชาติชุดใหญ่และทีมชาติของสโมสรสมาชิกแล้วฟุตบอลเยาวชนทุกประเภท ทีมชาติไทยของเราจะไม่สามารถทำการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติได้ทุกรุ่นอีกด้วย 4. ฟุตบอลลีกภายในประเทศที่จัดโดยสมาคมจะไม่ได้รับการรับรองและทุกสโมสรจะถูกเพิกถอน club licensing ทันทีซึ่งทุกสโมสรนะครับจะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันที่จัดโดยฟีฟ่าและ AFC ได้อีกต่อไป ข้อที่ 5 สถานะของนักกีฬาไทยในต่างประเทศยังทำการแข่งขันได้ปกติไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสงกระสินกับธีราทรบุญมาทันที่เล่นอยู่ในเจลีกแต่ว่าวันใดวันหนึ่งหากนักเตะต้องการจะย้ายข้ามประเทศจะไม่สามารถทำได้เช่นกวินธรรมสัจจานันท์ที่กำลังจะย้ายไปเล่นให้กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรในเจลีกเนื่องจากว่าสมาคมจะไม่มีอำนาจในการอนุมัติเรื่องใบอนุญาต ITC หรือใบอนุญาตโอนย้ายนักเตะระหว่างประเทศทันทีข้อที่ 6นักฟุตบอลต่างชาติจะไม่สามารถเข้ามาค้าแข่งในประเทศไทยได้อีกเพราะไม่มีผู้รับรองเรื่อง ITC ใบอนุญาตการโอนย้ายนักเตะระหว่างประเทศซึ่งรวมไปถึงนักฟุตบอลต่างชาติที่ค้าแข่งในไทยก็จะไปค้าแข่งต่างประเทศก็ทำไม่ได้เพราะหลังจากโดนแบนจะไม่มีผู้รับรองเรื่องใบอนุญาต ITC สักคนโอ้โหแม่งโคตรหนัก ข้อ 7 บุคลากรชาวไทยที่ทำงานในสังกัดของสมาคมฟุตบอลจะไม่สามารถลงปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขันระดับนานาชาติ IT ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินจากชาวไทยผู้ควบคุมการแข่งขันจากชาวไทยและผู้ประเมินผู้ตัดสินจากชาวไทยทุกคนโดนแบนหมด ข้อที่ 8 สมาคมจะไม่ได้รับการสนับสนุนเรื่องงบประมาณจากโครงการต่างๆของฟีฟ่ารวมไปถึงโครงการต่างๆของ AFC รวมถึงระบบ VAR Video Assistant Referee ที่จะไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะถือว่าขาดการตรวจสอบจากฟีฟ่าและคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศหรือ IFAB ข้อสุดท้ายเราจะถูกตัดขาดจากประเทศสมาชิกที่อยู่ภายใต้การควบคุมของฟีฟ่าในการประสานงานเรื่องขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันในประเทศการจัดการประชุมเรื่องฟุตบอลในระดับนานาชาติเรียกง่ายๆว่าเขาคว่ำบาตรใส่เราเลยแหละครับถ้าหากเราโดนเรื่องนี้ขอบสนามขอ no comment แต่ทุกคนที่เห็นสามารถคอมเมนต์ได้เต็มที่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าหากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่ว ประเทศ
Way of finding love, yeah. It's only a little now, but watch and wait and see. Only thing I need in life is watches, cake and green. Let your favorite rapper make a spot a vacancy. Put my fam up on a private piece, yeah, that's a vacancy. Yeah, I remember when they used to talk, I always listen, but I don't hear nothing now. And old girls still be trying to tell me what I'm missing, but I don't hear nothing now. Nah, I don't hear nothing, nah, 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 nah. Nah, I don't hear nothing, nah, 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 nah. Nah, I don't hear nothing, nah, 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 nah. Nah, I don't hear nothing. Nah, I don't hear nothing. Nah, I don't hear nothing. Helen Keller, I ain't hear nothing. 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 Poker face, I know these rappers bluffing. Yeah. I've been doing this shit since a youngin'. They hit up my DMs.